ปล่อยหนูนะหนูไม่อยากแต่งกับเจ้าชายนิทรา
นิทาอะไรเล่าก็แม่รับสินสอดเข้ามาตั้ง5 ล้านไม่แต่งได้ยังไง
จริงๆเราต้องแต่งกับพี่ไอซ์ไม่ใช่หรอไม่ใช่หนูอะหนูไม่อยากแต่งอะ
โอ้ยแม่ฉันเนี่ยเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโตตอบแทนมาคนแค่นี้มันยากนักหรือไงฮะ
ขึ้นรถไปได้แล้วอย่าพูดมาก
แม่
ในที่สุด ฉันก็ได้หลุดพ้นจากขุมนรกนี้สักที ไปเลยพี่ ไปให้ไวเลย ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย ว่าฉันจะมีสามีเป็นเจ้าชายนิทรา แถมยังหล่อซะด้วย สวัสดีค่ะ
หนู แม่ขอโทษด้วยที่ต้องทำแบบนี้ แต่หมอดูบอกกับแม่ว่า อติต้องแต่งงานภายใน3 วัน ถึงจะมีโอกาสฟื้นขึ้นมา แต่ถ้าภายใน1 ปี อติไม่ฟื้น แม่จะให้หนูหย่ากับเขาทันที
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ถึงแม้ว่าพี่เขาจะฟื้นหรือว่าไม่ฟื้นเนี่ย เขาก็ยังเป็นสามีหนู และหนูก็ยังเป็นลูกสะใภ้ของคุณแม่อีกด้วยอ่ะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูแลสามีของหนูให้ดีที่สุดเองค่ะ
แม่คิดไม่ผิดจริงๆ ที่เลือกหนูมาเป็นสะใภ้ คุณเดฟ คุณช่วยเอาโฉนดที่ดินที่เขาใหญ่ทั้งหมดของฉัน โอนให้กับลูกสะใภ้ของฉันด้วย จ้ะ มุก หนูก็อยากมีลูกเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันใช่ไหม <sighs> แต่ตอนนี้อติก็ยังนอนอยู่บนเตียง แล้วก็ไม่รู้จะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ แม่ก็ไม่อยากให้หนูต้องลำบากใจ งั้นเอางี้ กลับไปอ่ะ หนูไปหย่ากับอติเลยก็ได้จ้ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่ ถึงหนูกับพี่อติถึงจะมีลูกไม่ได้เนี่ย แต่พวกเราก็ยังมีคุณแม่นะคะ
มุก หนูเป็นลูกสะใภ้ที่ดีจริงๆ แม่รู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ประทับใจในตัวหนูมากๆ งั้น วันนี้แม่จะพาหนูไปช้อปปิ้ง กระเป๋า Hermes หนูอยากได้กี่ใบ หนูจัดเลย แม่ไม่ติด
ไม่เป็นไรค่ะหนูเกรงใจ
สำหรับลูกสะใภ้ของแม่ เต็มที่อยู่แล้ว
ตั้งแต่ที่ฉันรู้จักนายมาเนี่ย นายก็นอนอยู่แต่บนเตียง ไม่รู้เลยว่าเมื่อก่อนนายนิสัยยังไง จะเป็นท่านประธานเหมือนในละครสั้น หรือว่าเป็นนักดนตรี หรือว่าเป็นเจ้าชายเหมือนในนิยาย แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่ว่านายจะนิสัยยังไงเนี่ย แต่ตอนนี้ฉันก็ชอบ เพราะว่าไม่มีใครเหมือน ไม่โวยวาย ไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ แถมยังไม่นอกใจอีกด้วย แค่นี้ฉันก็พอใจแล้ว
หนูมุกจ๊ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา แม่มองเห็นถึงความจริงใจที่หนูมีให้กับอติ อีกทั้งยังดูแลอติอย่างดี นี่เป็นมรดกสืบทอดตระกูลเรา หนูรับไว้ รักษามันให้ดีนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ หนูรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
หนูเป็นลูกสะใภ้ของแม่นะ แม่ไม่ให้สะใภ้แล้วจะให้ใครล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แม่มีประชุมต่อที่สมาคมน่ะ แม่ต้องรีบไป ฝากอติด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้รวยแล้วอ่ะไม่เห็นหัวแม่กับพี่แล้วมั้ง
เอ้า จะนั่งบื้ออยู่ทำไมล่ะ ไปเอากระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็กุญแจรถมาให้ฉันสิ จะว่าไปเดี๋ยวนี้ก็แต่งตัวดูดีนะ สงสัยแม่ผัวจะเป็นอะ ไม่รู้แหละ ไปเอาของพวกนั้นมาให้ฉันให้หมด
นี่มันจะมากเกินไปหรือเปล่าคะ พวกคุณไม่น่าด้านมากเกินไปหรอ ให้ฉันแต่งงานกับคนไม่รู้จักไม่พอ แถมยังได้เงินอีก5 ล้าน5 ล้านนี่ยังไม่พออีกเหรอคะ
โอ๊ย5 ล้านมันจะไปพออะไรฉันก็เล่นพนันหมดแล้วสิ มันจะไปพออะไรเล่าค่าใช้จ่ายในบ้านมีตั้งเยอะเฮ้ยทำไม ฉันอุตส่าห์เลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กจนโตให้แค่นี้ไม่ได้หรอ
เลี้ยงเหรอคะ ที่ผ่านมาคุณเรียกว่าเลี้ยงฉันเหรอคะ ฉันต้องกินข้าวต่อจากคุณทุกมื้อ เสื้อผ้าก็ต้องยืมจากพี่ไอซ์ใส่ คุณเคยเห็นฉันเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่า หรือว่าเห็นฉันเป็นแค่คนใช้อ่ะ
มีข้าวกินก็บุญแค่ไหนละมันจะเรื่องมากอะไรนักหนาเนี่ย
ใช่ ถ้าแกไม่มีคนอย่างฉันเนี่ยนะ คนอย่างแกจะได้สุขสบายแต่งงานกับเศรษฐีแบบนี้เหรอ
อืม
ไม่รู้แหละ ของทุกอย่างที่แกได้เนี่ย โอนมาเป็นชื่อฉันให้หมด
ไม่ ฝันไปเถอะ
นี่ เดี๋ยวนี้กล้าต่อล้อต่อเถียงกับฉันงั้นเหรอฮะนางนี่นี่
คิดจะทำอะไรครับ
คุณอติ คุณอติฟื้นแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะพี่อติฟื้นแล้วเหรอคะ ฉันชื่อไอซ์นะคะ เป็นภรรยาของพี่อะค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฉันกับแม่เป็นคนดูแลพี่มาตลอดเลยนะคะ
คุณเองเหรอครับ ที่ดูแลผมมาตลอด และเป็นภรรยาของผม
ใช่ค่ะ
พอเถอะครับ ผมได้ยินที่พวกคุณสองคนคุยกันแล้ว และผมจะบอกพวกคุณสองคนว่า ต่อจากนี้ไป ห้ามมายุ่งกับภรรยาของผมอีก ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เราได้เห็นดีกันแน่
แต่ฉันว่าพี่อติกำลังเข้าใจผิดนะคะ พวกเราไม่ได้อะไรอย่างนั้นเลยนะคะพี่อติ
เชิญออกไปครับ อ๋อ เครื่องเพชรที่อยู่ในเสื้อครับ เอาคืนผมด้วยครับ เป็นของตระกูลผม
ค่ะ
เชิญออกไปครับ
นายฟื้นแล้วเหรอ
ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่ผ่านมาคุณคอยดูแลผมมาตลอด ภรรยาที่แสนดีของผม